คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
จ่ายให้ใช่ไหมเนี่ยมา
เอาไปเลยไปเลยไปเลย มามา แหมบอกห้าสิบบาทพวกมึงมาช้าจังนะ
เออพอห้าสิบบาทมาช้า
ฮะ ฮะ
ของฟรีเอาเร็วเลย
อ่ะ เอาไปเร็วๆ เสียหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมไม่เก็บตังค์กับเขาเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกร้าอย่าเอาไปดิ
เดี๋ยว
ตะกร้าตะกร้า
ฟรีใช่ไหม
ตะกร้าไม่ต้องเอาไปเอาไปทำไมเฮ้ยตะกร้าตะกร้า โอ้ตะกร้ากูเอาไปอีกเหรอเฮ้ย ตะกร้าตะกร้า โอ้ตายแล้วกูไม่เอาตะกร้าไปด้วย อ่า
ของพี่ของพี่เดี๋ยวเขาเสียใจเอาเอาเอา เอาเอาของ อุ้ยแต่ว่าไม่ได้หรอก พอกันแล้วใช่ไหม
หนึ่ง ไอ้หนึ่ง บิลเล่ ไอ้ ไอ้พวกนี้มันมีไหนวะ ดีถูกเร็ว คืองานของเรา เฮ้ยนี่มันน้องเรานี่หว่า ไอ้ ไอ้หนึ่งมันอยู่นี่เหรอ หายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอแกล้งหน่อยนะแกล้งมันหน่อย จังหวัดสระบุรี ไอ้สัส ให้ประกาศด้านงานก่อสร้าง ไอ้หนึ่ง มันน้องผม มันจบวิศวะ ที่เรามาขายที่มันทำไมวะเนี่ย อายมันนี่ไหม ไปไปเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะเดี๋ยวไปขายข้างในดีกว่า เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่นี่อันหนึ่ง เฮ้ย นี่มันไซต์งานหรือว่าเป็น โรงงานอะไร อ้าวมาดิ หิวยัง หิวยัง ของละห้าสิบนะ
ขายอะไรพ่อค้า ขายอะไรคะ
ข้าวเหนียวม่วง
นี่อาฉีเสียงหล่อใช่ไหมเนี่ยพี่อาฉีใช่ไหมเนี่ย ทำไมมาขายมะม่วงเนี่ยกล่องเท่าไหร่เนี่ย เอาคุณนั่นแหละ
อาย พูดเบาๆอายเขา
พี่อาฉีใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ทำไมได้มาขายมะม่วงกล่องเท่าไหร่เนี่ยเอากินกันไหมมะม่วงอ่ะกล่องห้าสิบพี่เขาว่า กินก็มา
เอาตังมาตังมา
โอ้ยมีกี่บาทมีตังค์กันไหมน่ะ ไม่มีทำไงล่ะทีเนี้ย
อะไรนะ
เซ็นได้ไหม
อะไรนะ
เซ็นได้ไหมไม่มีตังค์เลยมีแต่เม็ดมะขาม
อาทิตย์นี้ที่ไหนอ่ะ
โอ้ที่นี่ก็ งานผู้แก่นี่แหละค่ะ
ใครอ่ะ
คุณหนึ่งพลพงษ์
หนึ่งอ่ะ
จ้างาน
โอ้ยมึงจะไปซื้อทำไมก็ไปกินฟรีไปแต่ปะโถ เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ใหญ่ให้ใช่ไหมเนี่ยมา
เอาไปเลยไปเลยไปเลย มามา แหมบอกห้าสิบบาทพวกมึงมาช้าจังนะ
เออพอห้าสิบบาทมาช้า
ฮะ ฮะ อ่ะ
ของฟรีเอาเร็วเลย
เอาไปเร็วๆ เสียหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมไม่เก็บตังค์กับเขาเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกร้าอย่าเอาไปดิ
เกี๊ยว
ตะกร้าตะกร้า
ฟรีใช่ไหม
ตะกร้าไม่ต้องเอาไปเอาไปเฮ้ยตะกร้าตะกร้า โอ้ตะกร้ากูเอาไปอีกเหรอเฮ้ย ตะกร้าตะกร้า โอ้ตายแล้วกูไม่เอาตะกร้าไปด้วย อืม
ของพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจเอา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 ของ
นะ
อุ้ยแต่ว่าไม่ได้หรอก พอมาได้ใช่ไหม
หนึ่ง ไอ้หนึ่ง บิลเล่ ไอ้ไอ้พวกนี้มันมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่ะพี่ฉีก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ด้วยครับ ที่เขาเรียกว่าสำหรับ มะม่วงอะไรนะ
มะม่วงมะม่วง
ผมผมติดตามพวกคุณอยู่
มะม่วงมัน
มะม่วงข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ผมติดตามพวกคุณอยู่
ครับ
พวกคุณทำเรียวทำไอ้ TikTok
ฮะ
ทำอะไรแล้วแต่ที่ เขานำเสนอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับทำบ้าน
ใช่ใช่ครับงานหลักงานหลักของผมก็คือรับสร้างบ้าน
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมดูอยู่นะ
ฮะ
หนึ่งโอเค
ครับ อ่ะก่อนอื่นที่จะเราจะคุยเรื่องอื่นเนาะจิ๋วเนาะยินดีต้อนรับอาฉีเซ้งหล่อสู่บ้านนี้ดีชาแนลด้วยครับพร้อม อ่ะพี่ฉีเป็นไงพี่ทุกวันนี้ งานหลักนี่ไม่ได้ถ่ายละครเลยเหรอพี่
อ่าตบมือตบมือ
<laughs>
ที่แฉตุ้งแฉเล่นอะไรเนี่ย
ยังมีละครอยู่ใช่ไหมพี่ผมเห็น
ฮะ
ผ่านๆยังมีละครอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีอย่าไป
เอาจบเลยครับปิดกล้องแล้วเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีไม่อย่าไป
อ๋อ
ละครละครไม่มีอย่าไปยุ่งกับมัน
ครับ เนาะ ค้าขายดีกว่า
จะไปยุ่งกับมันทำไม
แล้วก็แล้วตอนนี้ทำอะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่พูดถึง
ไม่มีไม่มี
นี่ไงไข่มะม่วงนี่ไง
เอาคำมะม่วงเออครั้งที่แล้วไง
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ที่ที่นัดกันไว้ไง
ของเขาเขาเขาขายดี
ไม่มี
ใช่ไหม
ของเขาอ่าใช่แล้วคราวนี้
อะไรที่ แน่นอน
ที่ไม่มีลูกน้องก็ไปหมดแล้วเมื่อกี้
อะไรนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงลูกน้องไปหมดแล้ว
ไม่เหลือเลยพรึบเดียวพรึบเดียว
อ้าว แย่งกันไง
ช่างเอาไปหมดเลย
อ่าแล้วใครอ่ะใครออกใครออกตังค์อ่ะใครออกตังค์
จะจะเก็บไว้กินสักหน่อยก็อดเลย เออเราก็ต้องนั่นแหละต้อง
ใครลูกน้องใช่ไหม
เออแค่ของแค่นั้นเขาทำงานให้เรา
อ่า เขา
จะอะไรมากมาย
เขาก็ไปดีฟรีแหละอ่า
ใช่
เฮ้ยแต่หนึ่งนี้เป็นคน
กินไป
มีน้ำใจจริงๆนะ
ครับ
หลายคนเหลือเฟือพูดถึงอยู่หนึ่งโอเคหนึ่งเป็นคนมีน้ำใจ
ครับผม
แบ่งปัน
ครับ
แล้วก็มี มีแล้วก็เขาเรียกว่า เผื่อแผ่กัน
ครับผม
น่ารักมากเลย
อีกอย่างนึงนั่นแหละพี่เขาทำงานให้เรานะพี่เนาะอย่างน้อยเนาะหรือเพื่อนพวกเนี้ยอย่างเพื่อนผมเนี่ยผมก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันอยู่ด้วยกันแล้วมันมันมันผูกพันกันไปแล้วพี่บางคนถาม วันไหนวันไหนผมไปแล้วไม่ไม่มีสองคนไปเขาก็ต้องถามแล้วนะพี่
โทษ โทษโทษ โทษโทษ
โอ้โหล้าวเลย
จิ๋ว
ตดยิ่งเหม็นอยู่ด้วย จะอ้วกแตก
มะม่วง
ตอนเราไม่ได้กินมะม่วง
โทษ
มีมีอะไรจะเล่นไหมเล่นเลย
ฮะ
อุ้ย
คลิปจะได้เยอะๆหน่อยเอา
เออแม่นี่
ฮะไม่มีอะไรเล่นไปเขาก็เหมือนเหมือนเหมือนลิ้นเขาจะเริ่มพันแล้วด้วย
โทษโทษโทษ
อาฉีตด
เมาตดแล้วเนี่ย ไม่ได้เมาอะไรหรอก
ตอนนี้ผมสนใจเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสถาปนิกที่เกี่ยวกับของน้องหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเป็นคนมีน้ำใจ
ครับ
ผมเคยไปร่วมงานปีใหม่ที่บ้านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เคยรวมกับพวกรวบรวมกับพวกน้องๆพวกนี้อยู่กันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครับผม
แล้วหนึ่งก็ไม่เคยทิ้งเขา
ครับ
แล้วอาชีก็ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าหนึ่งจะเป็นคนดีขนาดนี้จริงๆนะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
แต่แต่หนึ่งก็โอเคมีน้ำใจแล้วก็อย่าทิ้งเขานะ
ครับ ครับผม
แล้วเขาให้เขาเป็นแบรนด์เราอยู่กับเราดูก็อยู่ได้
ใช่ใช่ครับ
อ่าบ้านที่ลพบุรีที่ไปกันมานะเนาะปีใหม่นะ
ฮะ สระบุรีครับสระบุรี
สระบุรี ฮะ
เอากล่องไปชิงโชค เอากินหมดเร็วก็จัง
เอาไปชิมเอาไปชิมก่อน
ช่าง ช่างผมเมื่อ
มีเบอร์อยู่
เมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงเป็นแพ็ค
มีเบอร์อยู่ เดี๋ยวโทรไปยืมตังค์ไม่เอานะไม่เอา
ๆพอกินอิ่มแล้วก็มาแซวกันนะครับไม่ว่ากันอ่ะ
อันนี้ก็เลยพูดถึงว่ากิจกิจกรรมหรือว่าหน้าที่การงานของหนึ่ง
ครับพี่
ก็มีโอกาสอาจจะไปช่วยพี่ที่เร็วๆนี้พี่พี่จะขึ้นไปอยู่ที่
เขาจะเที่ยง
ไอ้เที่ยง
อ่ามีโอกาสที่จะสร้างกันว่ากันเถอะครับผม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็น่าจะสร้างฝันพี่หน่อย
ครับ
แล้วแล้วที่แล้วนี่ไม่ได้หยุดใส่น้อยไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ไม่มี ไม่ได้อยู่แล้ว ที่บางใหญ่ไทรน้อยเนี่ยคืออาจจะปิดตำนานไปเลย
บิดตำนาน
วันที่ยี่แปด ยี่แปดเนี่ย
อ่ะเราต้องพวกเราต้องไปกันแน่นอน
ปิด
ไป
ยี่สิบแปดนี้ต้องไปต้องไป
อืมเขาเขาเขาเลี้ยงฉลองปิดร้าน
ไม่ได้ฉลองเปิดร้าน
ไม่ใช่
ฉลองปิดร้านเจ้าอื่นคนอื่นเขาทำกันไหม เลี้ยงฉลองปิดร้านเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าทำได้ไหมเพราะว่าในคอนเซ็ปต์ของไอ้ คุณ ปุ้ยเขา
อ๋อฉลองปิดร้าน
ปุ้ยเขาบอกว่าเลี้ยงปิดร้านเลี้ยงหาพ่อมึงเลย
ก็มีจะเลี้ยงเปิดร้าน
แต่เลี้ยงเปิดร้านไป
ไม่ก็เลี้ยงปิดนี่คือเผื่อไว้เลยเผื่อเขาจะเที่ยง
อ๋อไปเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวที่เขาจะเที่ยงใหม่
อ่าเดี๋ยวไปเปิดเขาจะเที่ยงใหม่แล้วกัน
ก็ก็เข้าใจกันดีอ่ะ
เนาะ ครับ อ่ะพี่ถ้าเกิดไปอยู่เขาจะเที่ยงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาพี่ลงมาถ่ายละครอะไรมีไหม
ก็ อ๋อไม่มีแล้ว
มาก็มานอน
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีงานเงินไม่มีไม่อย่าไปยุ่งกับเขาดิเออ
<laughs>
ไม่มีใครจ้างไปยุ่งทำไมเออใช่ไหมครับ
ไม่พี่ฉี
ขายของดีกว่าขายของดีกว่าเลย
เขาเรียกว่าเป็นเด็กเป็นเด็กอาหลองแล้วเนาะไม่มีได้ไง
ไม่ใช่ ตอนนี้อาเขาไม่สบายด้วย
ครับ
คุณนายฉลองไม่สบายเลยแต่ตอนนี้อาด้วยนะว่า ฝากเยี่ยมเยียนด้วยเพราะว่านี่
ครับผม
ผมกับบิลลี่เนี่ยเป็นศิษย์เอกของอาอาหลองเหมือนกัน
อ่าครับใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ
เอาลืมชื่อกูทั้งนั้นอ่ะ
จิ๋ว
จิ๋ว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 
เออคนแค่
อ่า
แกะพ่อมพี่
อ่ะนะครับเดี๋ยว
จิ๋ว
อ่า
เขาเคยร่วมงานใน บันเทิง กับอาหลอง นี่ก็เลยบอกว่า
เอาเขาแสดงเรื่องเดียวกันเหรอ
โอ้ยเขาเล่นเรื่องอะไร
ก็
รถซิ่งอะไร
มันจะแข่งรักนักซิ่ง
แข่งรักนักซิ่งแข่งรักนักซิ่ง
เออ
ไม่ใช่ก็ก็เล่นเรื่องเรื่องเดียวกันแต่ไม่เคยเจอกัน
รถไฟฟ้า
อ๋อ
อืม
ถ่ายไม่ตรงกัน
ใช่
ก็เป็นศิษย์อาหลองหมดแหละครับ
ครับ
นะ ก็ก็ฝากไว้ด้วยไม่มีอะไรมากมายก็เพียงแต่ว่าธุรกิจ
ครับผมเราเหมาสร้างบ้าน
ของของของหนุ่มของหนุ่มของหนึ่ง
ครับ
หนึ่งนี่ก็เป็นคนทำทำบ้าน
ครับผมแล้วไซต์เนี้ยอยู่ที่ไหนพี่รู้ไหมเนี่ยที่พี่มาเนี่ย รู้จักไหมครับที่นี่
บอกถ้าหลงมา
สถานที่ตรงนี้
น้องเสือ
อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
เออ
คลองแปดครับคลองแปด
เหรอ
บ้าน
ดีนะเนี่ย
บ้านเจ๊อัน
อันจะอ่านใช่ไหม
เนี่ยเลยนิดเนี่ยไปสองซอยเนี่ย
อืมผมเห็นแล้วเมื่อกี้
อันล้อต๊อกอ่ะ
เหรอเหรอ
เนี่ยเลยไปสองซอยเนี่ยฮะ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ้าว
ที่เขาที่เขามีหุ่น
ต่อต๊อก
หุ่นหุ่นปลาต๊อกแล้วเอาสมองปลาต๊อกใส่ไว้ด้วย
เอาเหรอเฮ้ยถ้างั้นไปเราไปหน่อยดีไหม
ได้เขากลับแวะไม่ได้เลยเดี๋ยวเอาไปเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
จะพักไปหน่อย เยี่ยมป่าหน่อย
เขาอยู่หรือเปล่า
ครับ อยู่เขาจะอยู่เขาจะอยู่ไลฟ์สดของเขาอะ
เยี่ยมป่า อันนี้คือหนองเสือที่ปทุมธานีครับฉะนั้นแล้วหนึ่งก็ทำหน้าที่ก็คือ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ออกออกดีไซน์บ้าน
ครับ
ฮะ
นะออกวางแผนบ้าน
ครับ
ก็โอเคอ่ะ
อ่ะนะครับ
ต้องเอาไป
ก่อนที่จะปิดคลิปหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องออกตัวให้พี่ฉีก่อนนะครับเพราะว่าพี่ฉีไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนเนาะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าข้าวเหนียวมะม่วงลูกค้าสั่งเยอะเมื่อคืนก็ดึกเลยเหรอทำ
ไม่ใช่ดึกคือบางทีเนี่ยเราก็อะ อะไร
เขียนเอาไว้เลย
ครับ
กลัวใครขโมยไม้ขาน
ไม่ไม่ได้ทำดึกหรอก
โดนจับ
แต่ว่าเราก็มีโอกาสทำงี้นะ
ไม่ไม่โดนแล้ว
เอ้าผมเห็นใน TikTok ของคุณแจ็คเขาเซียนพระชื่อแจ็ค เห็นพี่ฉีไปไปไปถ่ายเขาด้วยนี่
อ๋อแจ็คแจ็คเหรอ
ครับคุณแจ็ค
อ๋อเขาอยู่ไหนอยู่ที่ที่ไหนไม่รู้
เซียน ไม่รู้พี่ไปถ่ายที่ไหนผมไม่รู้ผมรู้ผมรู้ผมติดตามเขาอยู่คนนั้นน่ะ
พี่พี่เป็นคนถ่ายพี่พี่เป็นคนไปถ่ายพี่ต้องบอกว่าผมดิ
<laughs> เซียนพระ
อ๋อใช่ใช่
ครับ
เขาเขาขอคลิปเขาเคยขอคลิปหนึ่ง
อ่าอ่าครับผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผม
อันนี้ผมไม่ตั้งใจถ่ายหรอกเขาขอคลิป
ผมได้ตาม ครับผม เนาะก็
ให้เขาคลิปหนึ่งเพราะว่าเขาน่ารักมากเลย
บิลลี่จิ๋ว
ไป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 เถอะ
ก็พอเปล่าพอพอเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รำคาญไม่คานมากเลย
<laughs> ไม่ลักษณะดูแล้วเออพี่เขาก็ยัง
เขาเหนื่อยพักผ่อนไม่เต็มที่
เขาเหนื่อยด้วย วันนี้ก็เพิ่งไปขายของไปส่งของมา
อ่า
แล้วก็ยังสละเวลาแวะมาหาเราอีกเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ฉีอีกครั้งครับเนาะนะครับขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมมาเยือนกัน
ครับครับ
เขาตื่นดึก
เนาะ
เถอะ
อ่ะนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบ้านนี้ดีชาแนล
เอาเดี๋ยวดิให้เขาพูดมั่ง
นะครับ
เมื่อกี้พูดเยอะแล้ว
ไม่ใช่พูดพูดดิพูด
อ่ะ
สมมติว่าปิดรายการดิ
อ่ะ
ปิดรายการดิ
ไอ้จิ๋วพูดดิ
จิ๋วพูดดิ
เอาปิดรายการให้หน่อยดิ
ฮะ
ปิดรายการให้หน่อย
โอ้ยปิดไม่เป็นไม่ใช่ห้องผม
เอาตายแล้วบิลลี่ปิดรายการดิ
ปิดดิ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดพูดไงพูดไง
อ่ะนะครับ
พูด
ก็ฝากด้วยนะครับบ้านดีดีชาแนลนะครับแล้วก็
เสียงไม่ค่อยดี
อีกหนึ่งช่องทางนะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดใครที่ต้องการบ้านสวย มีคุณภาพเนาะราคาไม่แพงอย่างที่คิดก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้พี่ฉีแย่แล้วพวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
รักสายันสงสารสายันอย่าลืมซื้อเทปยอดรักสลักใจด้วยครับ
<laughs>